โดนเปล่าครับขาหน้าโดนเปล่า ยังไม่โดนไม่แน่ใจครับนี่กวนเหยียบไม่โดนครับว่าไงลองอีกทีครับว่าไงครับเอ้ย เหยียบลงไปเนาะเหยียบลงไปครับกระทืบลงไปครับพายชมพูเหยียบลงไปครับก้าวเข้าไปขาหน้าขาหลังครับเอ้ย ขาหลังล็อกครับพี่ล็อก ก้าวเข้าไปครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับพายชมพูอีกสักครั้งนะครับ
น้องพายเงินครับจะไปไหนครับน้องพายเงินผมได้ยินอะไรเหยียบๆนะครับผมอยากแต่ขอแจมมั่งแต่ขอโทษนะครับคุณน้องครับเบรกน้องพายเงินไม่ค่อยดีนะครับถ้าเบรกไม่อยู่น้องวิ่งเลยนะครับวิ่งวิ่งน้องวิ่งวิ่งวิ่งน้องวิ่งวิ่งวิ่งไม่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 พี่ไม่ได้บอกให้น้องวิ่งพี่บอกให้น้องพายเงินวิ่งนะครับโอ้โห ลุกขึ้นไม่ห่วงท่าทีมงานเลยครับคุณน้องก็มองอยู่ว่าน้องพายเงินวิ่งมานะครับน้องพายเงินนะครับจะออกมานวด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 ให้นะครับนวดให้นะครับ สวัสดีครับน้องพายเงินขอโทษนะครับที่ทำให้ตกใจนะครับ ก่อนจะนวดนะครับเดี๋ยวน้องพายเงินนะครับขอจับเส้นดูซะก่อนเลยครับจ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 ับโอเคครับตรงนี้นะครับเส้นตึงๆครับเดี๋ยวน้องพายเงินจะนวดให้นะครับนวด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 โอเคครับก็ผ่านกันไปครับกับการนวดคนของน้องพายเงินนะครับขอบคุณครับ